ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่งาน ซี พี เอส Chaps Fall Winter Collection twenty sixteen The New Shopping Experience นั่นเองนะคะ สำหรับ ซี พี เอส Chaps Online Store จะมีความน่าสนใจยังไงกันบ้าง ทุกคนจะได้ไปช็อปกันนะคะ ทุกที่ทุกเวลาค่ะ ใน online store ของเราเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
เออวันนี้เราก็อยากจะเปิดช่องทางใหม่ในการซื้อออนไลน์ ให้ลูกค้าเราช็อปได้ซื้อเสื้อผ้าได้อย่างง่ายดาย
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากครับ
มันตอบโจทย์แล้วมันช่วยให้การช้อปปิ้งมันง่ายขึ้น
ข้อดีผมชอบตรงที่ว่ามันจัดส่งได้รวดเร็ว
ก็ช่วยให้ให้ให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นหลาย ๆ ท่านได้ลองกันแล้วด้วยใช่ไหมคะเขาเรียกว่า Interactive Trial Mirror ของเราหรือว่าเป็นห้องลองไฮเทค
กางเกง ซี พี เอส นี่เหมาะสมมาก
เสื้อผ้ามันขยับตามเราได้ครับให้เราได้ดูสัดส่วนสรีระได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
วันแรกนะคะที่เราจะได้มีการวางจำหน่ายกางเกงยีนที่มีลายเซ็นใน online store นะคะ
มันเยี่ยมมากที่มีอันนี้เกิดขึ้นครับ